สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่างครับ วันนี้มีคลิปวิดีโอมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ในรุ่น X1R 135 ครับ X1R ครับ 135 นะครับ แต่ว่า คันนี้ มา อัพเครื่องยนต์ให้เป็น 150 cc ครับ โดยเอาเสื้อ ลูกของ R15 ใส่ทั้งชุดนะครับแล้วก็แคมด้วยใส่แคมด้วยครับ รถคันนี้ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ มีซ่อม ต่อเติมท้ายด้วยนะครับ นี่ครับรายการที่ซ่อมครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ สายคลัตช์ เปลี่ยนใหม่ผ้าเบรกครับ นี่ครับเสื้อสูบเดิม135ครับ แคมเดิม135ลูก นี่ก็ลูกสูบเดิม135ประเก็น ครับ นี่คืออะไหล่ที่เปลี่ยนออกครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจบ รอเจ้าของมารับได้ ทำพิเศษครับวันนี้ยอมลงทุนไม่ไปเที่ยวมอเตอร์โชว์ที่ไบเทคครับ คันนี้มาไกลนะครับมาจากนครปฐมนะครับเป็นรถของคุณเบลนะครับคุณเบลจังหวัดนครปฐม มาตั้งแต่วันศุกร์บ่ายๆนะครับวันเสาร์ก็เลยแพ้อยู่วันหนึ่งวันนี้ก็เลยลุยครับจบไปเลยครับ ผมช่างสรวงศ์สว่างก็เกรงใจมาไกลนะครับพอดีงานว่างก็เลยลุยให้จบไปเลยวันเดียวครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ติดเครื่องได้แล้วครับฟังเสียงดูได้เลยครับเงียบครับ เงียบมากแล้วครับตอนนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ ติดเครื่องแล้วครับฟังเสียงดูครับ <laughs> เงียบแล้วไม่ได้ยินเลยครับท่อเดิมเลยเดิมหมดทุกอย่าง ครับ เงียบครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยครับมีเสียงคลัตช์เล็กน้อยครับเพราะว่ารถก็หลายปีครับแต่ว่าวันนี้ทำใหม่หมดเลยครับ ครับ เครื่องดีครับ จบเรียบร้อยหมดแล้วทำ แล้วก็ต่อเติมด้วยเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรทำเบรกตรวจเช็คทั่วไปให้หมด พร้อมใช้แล้วครับ เดี๋ยวก็จะคงจะแจ้งเจ้าของหรือเจ้าของดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวคงจะรู้วันพรุ่งนี้ก็คงจะมารับรถนะครับ ครับคันนี้ก็ค่าแรงก็ คิดค่าอัพช่วงบนเขามีของมาก็คิดอยู่ 2,000 บาทนะครับ พร้อมน้ำมันเครื่องครับ พวกส่วนไส้กรองพวก แผ่นคลัตช์พวกอะไรก็คิดต่างหากครับ เปลี่ยนหลายอย่างครับก็มีเพิ่มอีก1,000 กว่าบาทนิดหน่อยครับ เปลี่ยนเบรกด้วยอะไรด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็ เสร็จแล้วครับ รอเจ้าของมารับคุณเบลนะครับมารับครับ โอเคก็คงต้องจบแค่นี้ เดี๋ยวไว้วันหน้าถ้ามีคลิปวิดีโอ ก็จะได้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมใหม่นะครับ ครับ ก็จะอัพรถหรืออะไรก็ทำที่อื่นไม่ถูกใจ อยากจะทำให้ถูกใจทำให้ดีก็นึกถึงช่างสรวงศ์สว่างนะครับ เรายินดี ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลรถทุกท่านทุกคันนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอได้รับความขอบคุณจากช่างสรวงศ์สว่างครับสวัสดีครับ